นะครับ กินกักตัววันที่ ยี่สิบ มื้อค่ำนะครับ มื้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ โบ๊ะไปเต็มๆนะครับ เนื้อนะฮะ ไม่รอดจ้า อันนี้ก็คือต้มน้ำรอมาม่าแล้วครับผม นะครับ กินกักตัวนะครับ วันที่ ยี่สิบ แล้วครับ มื้อค่ำครับ ทานเนื้อไม่ได้ครับ ก็เป็นมาม่า ลองเนื้อสักชิ้นดูซิว่าใช่ไหม ไม่น่าใช่หมู ดูแล้ว ดมก่อนก็รู้ ชัดเลยครับ ไม่รอดครับ ก็เป็นมาม่าไปครับ อุตส่าห์เคลียร์ของเกือบหมดตู้เย็นนะครับ มาม่าวันนี้แอบกินเล่นไปซองนึงด้วย ดีนะยังเหลืออยู่ นึกว่าพรุ่งนี้ได้ออก พรุ่งนี้ได้ออกหลังเที่ยงคืนครับ ก็คือยังต้องกินของพรุ่งนี้อีกสามมื้อ เซ็งจริง อืม พรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนผมรีบออกเลย ผมไม่รออยู่กินอีกมื้อเช้าของอีกวันแล้ว จะอิ่มไหมเนี่ย พอดีกินมื้อกลางวันก็ไม่อิ่มนะ กินได้ครึ่งเดียว มันจะผอมมาเพราะอย่างนี้แหละมั้ง นะครับ เซ็ง นะครับ ข้าวนี่พูนมาเลยนะฮะ หลบที่ให้มาม่าลงครับ เจออย่างนี้ไปแย่ครับผม น่าจะสั่งปลากระป๋องมาไว้นะฮะ เผื่อมื้อไหนไม่ได้ก็มีมาม่าปลากระป๋องบ้าง อืม นี่ผมใส่ข้าวไปประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ ลงไปในมาม่าด้วย อืม แย่เลย ก็เรียกว่าพังกันไปครับมื้อนี้ หมดแล้วครับเส้นมาม่า ส่วนที่เหลือกินไม่ได้ครับ ยอมครับยอมยอมเลย อืม พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะขอให้แบบกินดีๆเฮ้ยคงไม่มีเนื้อแล้วครับพรุ่งนี้หวังว่านะหวังว่าจะเป็นปลาเป็นไก่มาให้ผม ครับ อ้อไม่ไหวแล้วยอมจริง มื้อกลางวันก็กินไม่ค่อยดีไก่ก็ไม่อร่อย มามื้อค่ำ เจอแบบนี้ครับอีก ยอมยอมแพ้ นะครับก็ หมดแล้วครับ ข้าวไม่หมด แต่ใจผมสู้ต่อไม่ไหวแล้วหมดแล้วจริงๆกินกักตัววันที่ยี่สิบแล้วนะครับ เข้าใจว่าพรุ่งนี้จะได้ออกแต่เช้า เขาให้อยู่ต้องให้มันเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราเข้ามาผมเข้ามาประมาณเที่ยงคืนก็คือ วันที่ยี่สิบเอ็ดเต็มๆนะครับอยู่ที่นี่อีกสามมื้อไม่รู้เขาจะมาส่งให้กี่มื้อ แล้วจะไปออกวันที่ถัดไปก็ได้ครับมีมื้อเช้าให้อีกนะครับที่ที่จองมานะแต่ผมคงไปแต่พรุ่งนี้ละหลังเที่ยงคืนคงอยู่ไม่ได้แล้วครับจริงๆไม่ไหวแล้วครับ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันครับผมกินกักตัวครับวันที่ยี่สิบแล้วครับพรุ่งนี้ หลังเที่ยงคืนได้ออกนะครับเจอกันนะครับพรุ่งนี้คุณไนท์ครับวันนี้สวัสดีครับ